Hi Hi ชิงชวนชิม in บางกอกวันนี้พามาร้าน CQK ร้านนี้มากี่ครั้งก็การันตีความอร่อย ที่เพิ่มเติมวันนี้ขอชิมซุปอีกแบบคือซุปฟักทอง คำแรกเข้าไปหมูสามชั้นสไลด์บางๆอร่อย ครั้งนี้สั่งกึ๋นเป็ดมาลองด้วยนะ ว้าวมากเลยอะ ขอแนะนำว่าไม่ต้องต้มนานมากนะคะ เนื้อจะกรุบๆกำลังดีอร่อยมาก ชิงขอบอกเลยว่าทุกอย่างเมื่อกินตอนร้อนๆเนี่ยมันอร่อยจริงๆ ต่อไปคือลูกชิ้นกุ้งค่ะ มากี่ครั้งก็ต้องสั่ง มันอร่อยจริงๆอะชอบมาก กุ้งเต็มๆคำ มาถึงพระเอกวันนี้ซุปฟักทองจ้ะ มีหอยแล้วก็มีฟักทอง รสชาติจะหวานๆ แล้วก็นี่เป็นเยื่อไผ่ค่ะ ยัดไส้กุ้ง ชอบที่เยื่อไผ่นะคะ มันจะดูดน้ำซุปเนี่ย แล้วมันจะแบบเข้มข้นอร่อยจริงๆเลย หวานๆนะคะ ซุปเนี้ย ตามด้วยการซดน้ำซุปร้อนๆ โอ้โห มันคือความสุขจริงๆค่ะ ต่อไปเป็นฟองเต้าหู้นะคะ มากี่ครั้งก็ต้องสั่ง มันเป็นสัญลักษณ์ของฮอตพอตไปแล้ว รอบนี้ตีนไก่ก็มาค่ะ ลองสั่งตีนไก่ดูเขาบอกว่ากินได้เลยนะ แต่ชิงว่าเอาไปจุ่มในซุปเนี่ยร้อนๆ อร่อยกว่าแล้วเนื้อเปื่อยขึ้นอีกด้วย จบปิดท้ายด้วยของหวานมันโถทอดค่ะ มันโถทอดสีทองเหลืองอร่าม ทอดมากรอบๆเนื้อข้างในนุ่มฟู รสชาติจะออกหวานนิดๆ ชิงชอบตรงที่ว่าหมั่นโถที่นี่นะคะ ไม่อมน้ำมันเลย โอเคมากๆเลย แล้วเนื้อฟูมาก จิ้มกับนมข้นหวานนะ เติมเต็มมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่ามาที่นี่กี่ครั้งก็ไม่มีเบื่อ เพราะว่าเมนูของเขาเนี่ยหลากหลายมากเลย ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ก็สามารถที่จะทำเองได้หรือว่าให้เขาทำให้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลย เอาเป็นว่าใครผ่านมาแถวบรรทัดทองหรือว่าสาขาอื่นของ CQK ก็ลองชิมดูนะคะ อร่อยจริงๆนะ ชิงชอบมากๆเลย บ๊ายบายค่ะทุกคน
旧路谁人惆怅，化作相思。